เก้าผมก็มีแต่ผมเอามาเอาเอาเอามานั่นเฉยๆเอามาให้ให้ได้เรียนรู้กันแล้วจะมีกาแฟกาแฟอาราบิก้าอนาคตอาจจะมีโรงคั่วกาแฟเล็กๆก็เป็นไปได้ เนาะมีกาแฟมีทุเรียนมีอะไรต่างๆอ่าอันนี้เป็นหมอนทองก็ทดลองก้านยาวกับไอ้ มูซังคิงอยู่นู่นขอทดลองปลูกดู
ใช้บริการ
ที่ถือบ้านเราเนาะ
นะครับ
อืมสวย
ที่ที่เราทำ
เออระบบน้ำอ่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
กินเลงตึก
มันต้องได้
นะครับก็สง
ถ้าพูดไปแล้วบอลบองนะน้ำเยอะแยะแต่ไม่มีคนทำให้
สงสัยอะไรก็ก็ถามได้นะครับก็ถือว่า
บอกได้ระบบตึกใจอยู่
เป็นการทำแบบยั่งยืนนะของผมจะไม่เหมือนที่พี่น้องทำนะของผมคือหนึ่งผมเน้นความยั่งยืนยั่งยืนคือถ้าผมไม่มีแรงทำแล้วอันนี้ดูแลผมแต่ถ้าคุณปลูกพืชต้องเหนื่อยทุกปีอ่ะ
เดี๋ยวจะไปเรียนแล้วจะไปเรียนทำระบบน้ำเอง
อ่ะคุณไม่มีแรงแล้วอ่ะสัจธรรมชีวิตคนไม่ใช่ว่าแข็งแรงไปหน้าอันหลักคิดของผมผมจึงทำแบบยั่งยืนผมหมดแรงที่จะทำอันนี้เลี้ยงผม
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ที่ที่ผมทำนะครับฉะนั้นลักษณะที่ไร่มันจึงเป็นลักษณะของพืชที่มีความยั่งยืน เนาะเป็นพืชที่มีความยั่งยืนและดีต่อสุขภาพ นะครับและดีต่อสุขภาพ
นี่เนาะ
เพราะที่นี่ผม
เออ
ตรึงเนาะ
ทำตลาดเองทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำผมทำเอง
เออตรึงอ่ะสเนกกับซับ
นะครับไม่มีคนรับซื้อเราก็สร้างอะไรทำตลาด
มาอบรมเกษตร จี เอพีนะคะ
อะไรนะครับ
วันนี้ก็มาดูไร่ดินชุ่มฟ้า
คือผมไม่รู้ครับ คำถามนี่ผมไม่รู้เหมือนหลายคนมาถามอ่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือพี่น้องเข้ามาจะพัฒนาได้ยังไงผมบอกผมไม่รู้
มันอยู่ที่การจัดการของเรา มันอยู่ที่การจัดการของเรา
เพราะที่นี่มันจะพัฒนายังไงแต่ละปีมันจะเข้า
ไม่ไผ่ไผ่มันจะแห้งของมัน
พอหลังจาก
มาใน
เลยนะ
ที่มัน
ความรู้สึก
ตรงไหนมีไผ่
สานกิ่งแล้วก็มา
ของผมเอง
ตรงนั้นดินแห้งเลย
ทำแล้วไอ้
เข้าใจไหมครับผมสร้างไร่
นะบอกไว้ก่อน
แตงทำอะไรอะไรใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยทำไมท่านรองอธิบดีท่านบอกว่ามีมี
เขาถึงให้ชุ่ม
ดีกว่าทิ้ง
คนไปเข้า
อยู่ตลอด
เปล่า
ฝันแล้วให้ปลูกไผ่ทำไมท่านท่านเกิด
เวลา เพราะดิน
នោះហើយ
คำถามในแปลง
ปลูกไผ่
ចង់បាន តែនោះ
ทำไมเกิดคำถามนี้
ตรงไหนดินมันจะแห้งตรงนั้นแหละ
នេះបើនៅ វាប៊ី ហ្នឹងគេ
ผมถึงบอกว่าผมไม่
สังเกตดู
ធ្វើទ្រឹង ស្រែកទៅ
เคยเรียนรู้สิ่งเหล่านี้
ๆเพราะพอได้เราเราสานกิ่งสานหน่อสานอะไรมันก็ได้ก็ได้กิ่งนี้ใช่ไหม
มันเข้ามาในหัวแต่ละปีไร่จะพัฒนาอะไรยังไงต่อยอดยังไง
ทำทำไร่ทำไอ้แ
มันจะเข้ามาเอง
ทำทำแตงทำ
ตง แตงมะละอะไร
อ่ามันพูดไปมันก็
เออนั่นแหละ
เมื่อก่อนร่องร่องเป็นอินทผลัมใช่ไหม
ไม่รู้จะพูดยังไงมันเป็นของมันเองอย่างนั้น
พอดีกิ่งมันเล็กๆพอดี
อันไหนใช่อันนี้เป็นร่องอินทผลัม เห็นไหมฮะที่ผมบอกนี่คือร่องอินทผลัม
ช่วยล่างบ้านอย่างเดียว
อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์
อันนี้คือไผ่หวานนะคะ
ถ้าดูในรูปภาพรูปนั้นจะเห็น
បើ ចូលវាមិន ឆប់
อ่านะครับ
อันนี้นี่โค่นออกใช่ไหม
ក មួយ កមួយ ខ្ញុំមក បុរី
ก็ก็บริหารจัดการ อ่าบริหารจัดการ
ตามอายุของมัน
เพราะว่าเขาเรียกลงมือทำคือคำตอบเข้าใจไหมครับ ลงมือทำคือคำตอบคือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่
ហើយបាក់
ในเนื้องานที่คุณทำหากคุณทำเดินไปอยู่ทุกวันนะคุณจะรู้เองว่าจะปรับลดอะไร
โดน อันนี้ ไอ้ตะเดงกี่ไหมดอก
ដាំអភ័យនេះ
เข้าใจไหมครับมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นสัจธรรม
เป็นร้อยไร่
อ่าจึงมีคำว่าลงมือทำคือคำตอบ อ่าฉะนั้นเนี่ยมันพาให้ผมปรับเองเมื่อผมได้เดินทางระหว่างทางว่าต้องอันนี้อันนี้
แล้วแล้วแล้วช่วงเห็ดออกเนี่ยเห็ดจะงอกไหมคะ
มาเจอตัวนี้ ผมมีเห็ด
ก็งอกเนี่ย
งอก
อ่าใช่ถ้าดูในเพจจะเห็นช่วงที่มันออก
เห็น
อ่านะครับก็จะเห็นเห็ดออก
เห็นเพราะว่ามีไผ่ก็มีเห็ด
อะไรนะครับ
อ่า
ก็เห็ดอ่าของผมฝั่งนู้นเห็ดละโงกเห็ดเพาะอ่าซุมโซนแม่ป่าของผมนะอันนี้เห็ดปวกซะส่วนใหญ่
ល្អ
อ่าตรงนี้เห็ดปวกซะส่วนใหญ่
เห็ดโคน
นะครับ อันนั้นผักหวานบ้าน
อันนี้ผักอะไรนะเธอบอกเมื่อกี้น่ะ
อ่าพันนั้น
ผักผักกระยางอ่าผักผักหวานผักหวาน
ผักผักหวานผักหวาน
คือตอนนี้ผม
ผัก
ผักหวาน
กำลังปรับปรุง
หวาน
ป่า
ไม้ป่า
มันเหมือนผักหวาน
ผักผักหวานบ้านเจ๊
ผักหวานบ้านที่ที่
ผักหวานบ้าน
มันไอเนี่ยยอดมันจะอวบอวบอ่ะ
ถ้าเป็นไม้ป่าปุ๊บด้านอากาศช่วยโลกอ่าข้างล่างเป็นความมั่นคงด้านอาหารพวกเห็ดพวกอะไรต่างๆมันจะมี
อยู่จน จนแก่เลยเนี่ย อยู่ได้จนแก่เลยนะ
เห็น
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน
หลายตัวอย่างป่า
ไหมเขาจัดการ
ชื่อแล้วครับ
บกชีป่าเขา
เรานั่น
อืม
ป่าจำปีแล้วก็ป่าปลูก
ทะลุ เองเอ้ยสเปะสปะอู้
อันนี้กี่เปอร์สมองล้วน
เออ เราไม่ได้ใช้สมองเราใช้แรง
ใช้แรง
ทำยังไงให้มันปลูกให้ติดเลย
นะครับอันนี้
อันนี้ต้นผักหวานที่เขาเก็บขายในตลาดอ่ะ
อันที่ที่ใช้แรงแล้วก็ใช้สมองด้วย ไม่ใช่อะไรหรอก
ก็ผมก็ไม่ได้ดูแลครับผมก็ทำอยู่บ้าน
เองหางดำเตรกับมันมันสนอมเลย
เพราะว่าผมมองว่าผมก็อยู่ได้แล้ว ผมก็อยู่ได้ผมก็บริหารผมไม่ได้ไปแข่งขันกับใคร นะครับ
ก็มีคนงานทำ
อ่าก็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 ไม่ได้มีอะไรต้องมา
ไหน การ
แต่
เมา
ทุเรียน
มันไม่เหมือนตอนเราทำแรกๆอันนี้ลงเชื้อเรียบร้อย
จัดการเลย ก็มีแหละเนาะระดับนี่ฮะ
การลงเชื้อกับไม่ลงเชื้อนี่ไม่เหมือนกันนะอันนี้ให้ความรู้ถ้าเราจะปลูกต้นไม้เดี๋ยวนี้ผมแนะนำแนะนำถ้าปลูกต้นไม้กินเห็ดนะแนะนำให้ดูสตอรี่เรื่องราวของเขาที่เขาทำ
อันนี้ต้น
ว่าเขามีการสร้างป่ามีเห็ดออกให้เห็นไหมอะไรยังไงไหมแล้วคราวนี้เขาทำไอ้ตัวนี้ออกมาจำหน่ายเนี่ย
เองก็ติ้งเชื่อมาไปได้ อุ้ยเขาผสมมาในต้นเลยพี่ซื้อไอ้แบบที่เขาหยอดเชื้อมาเลย
นะครับเขาหยอดมาพร้อม อ่าการหยอดพร้อมกับหยอดที่หลังหลังปลูกแล้วไม่เหมือนกัน
จ้ะ ซื้อของเองซื้อยางนาซื้อยางนาที่เขานั่นเชื้อมาเรียบร้อยแล้วอ่ะของเราก็สูงขนาดนี้แล้วซื้อแบบใส่เชื้อมาก็ไม่เห็นงอกสักทีเห็ด
หยอดพร้อมก่อนดีกว่า อ่าบางสวนบอกว่าหยอดแต่พอปลูกแล้วสองสามปีไม่ออก ให้ผม ให้ไปดูบางคนผมว่าต้นใช้ปีกว่า
กี่ปี
อันนี้ผมทำหน่อไม้นอกฤดู
สองปีสาม
วันนี้มาอบรมนะคะ
นี่คือสิ่งที่ผมจะทำอ่ะ
ไม่มีน้ำ
ให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเข้าใจไหม
เอาบรรยากาศมาฝาก
ต้นไม้
ครับถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ผมไม่เหนื่อยแบบนี้
อยากได้ทางโมนะ
อันเนี้ยผมผมไม่ไหวผมดีใจพี่น้องมาแต่มันเยอะ
ไปปลูกเป็นรั้วอันนี้สตอด้วยนี่
อ่าถามว่า
หืม
นี่สตอนี่
คนคนหนึ่งอ่ะมันจะแบ่งปันคนได้เท่าไหร่มันไม่ไหว
น่าจะ
ดูระบบนั้นดิเพราะว่าเมื่อเดิมสดหรอก
แต่ผมก็คือจะหยุดในลักษณะการพูดอย่างนี้แล้วปรับเป็นเชิงท่องเที่ยวให้เรียนรู้กันเอง
แป้ง ไม่ทาดูดิเดิมโอ้ย
นะครับ
เดิมโอ้ยเดิมสตอใบมันจะใหญ่กว่านี้เนาะ
นะครับให้เรียนรู้กันเองนะครับ อะไรต่างๆอะไรนะครับ
ตามมน
ครั้งแรกอ่ะแกบนะผมไม่รู้ผมไปซื้อหมดไปตั้งหลายชิ้น
แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช้เยอะ